ทราบค่ะคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญที่รับคำร้อง
เพิ่งทราบเดี๋ยวนี้ฮะไม่ทราบเรื่อง
นะคะ
จริงๆกำลังจะกลับบ้าน นะครับก็คือขึ้นไปดูที่ห้องพักแล้วมีอะไรไหมก็อันนี้ฮะ ก็เพิ่งทราบเดี๋ยวนี้นะครับก็ เมื่อผู้สื่อข่าวทุกท่านอยากทราบความเห็นนะครับผมไม่ได้แปลกใจ นะครับอย่างที่เคยเรียนให้ทราบหลายครั้งว่า ตามมาตรา แปดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญเนี่ย อำนาจเป็นของศาลรัฐธรรมนูญโดยแท้ นะครับบางครั้งท่านก็ไม่ได้สั่งให้หยุด นะครับบางครั้งท่านก็สั่งให้หยุดเช่นกรณีท่านนายกแปดปี กรณีเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหัวหน้าคอฟนท่านไม่ได้สั่ง กรณีท่านศักดิ์สยามท่านสั่ง กรณีท่านนิพนธ์ท่านไม่สั่ง กรณีของคุณพิธาที่กำลังสนใจเนี่ย นะครับโดยคำร้องโดยข้อเท็จจริงที่ผมยืนมาตลอดเนี่ยนะครับ คือผมยืนยันที่ ข้อเท็จจริงจากบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นมมจศูนย์ศูนย์หก สิบหกปี นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ของบริษัท ดังนั้นเนี่ยเมื่อกกต.นะครับตีตกคำร้องก่อนนะฮะในฐานะที่เป็นตอนนั้นร้องในฐานะผู้สมัคร ผมก็ยอมรับแต่เมื่อประกาศรับรองวันที่สิบเก้า ยี่สิบผมก็ร้องให้พ้นสมาชิกภาพ แล้วก็กกต.ก็มีมติ ตามรายงานคณะ กรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับตามข่าวลงวันที่สิบสองนั่นแหละ นะครับเมื่อส่งขึ้นไปศาลก็อยู่ในกระบวนการ แต่นี้กระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อกกต.ดำเนินการนะครับมีความเห็นตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่ นะครับยื่นคำร้องพร้อมมีคำขอ หนึ่งศาลต้องรับฮะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอาจจะเนี่ยนะต้องรับ เหมือนกับสสเข้าชื่อหนึ่งในสิบต้องรับ ส่วน ศาลสั่งเนี่ยก็เป็นดุลพินิจแสดงว่าศาลเห็นข้อเท็จจริงเช่นเดียวกับ คณะกรรมการ ของกกต.นะครับคณะกรรมการตรวจสอบและก็ตัวคณะกกต.ด้วย นะครับเหมือนกับที่ชี้เรื่องหนึ่งห้าหนึ่งนั่นแหละนะครับ อันนี้ที่ผมยังไม่ทราบอีกอันหนึ่งก็คือว่าศาลจะต้องให้คุณพิธาเนี่ย นะชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานะครับเพราะอันนี้เป็นปัญหาข้อเท็จจริง ซึ่งก็เหมือนกับคดีที่เคยร้องกันไปร้องกันมาเนี่ยโดยหลักศาลก็จะให้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาเนี่ย ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ท่านจะเขียนในคำวินิจฉัยอยู่แล้วว่าเพื่อประโยชน์แห่งความเป็นธรรม ในเคสของขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะเพราะอยู่ในเว็บของศาลอยู่แล้วคุณธันวาริน นะครับก็ก็เขียนนั้นดังนั้นเนี่ยคดีนี้มาถึงวันนี้ ขณะที่ประชุมวันนี้คุณถ้าผล ศาลมีคำสั่งตามรัฐธรรมนูญคุณพิธาก็ต้องเดินออกเดี๋ยวนี้ นะครับอยู่ไม่ได้ นะอยู่ไม่ได้ก็กระบวนการที่กำลังพิจารณาอยู่จะใช้ข้อบังคับอะไรฟังอยู่เมื่อกี้หนึ่งห้าหนึ่งอะไรก็ว่าไป แต่กระบวนการที่เสนอโดยคุณสุทินคลังแสงเนี่ย จะอ้างจะ คล้ายๆว่ายัง อยากจะให้พิจารณา ว่าแคนดิเดตนายกนี่ไม่เกี่ยว อันนี้ผมเตือนนะครับผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ สมาชิกรัฐสภาที่กดเสียบบัตรเมื่อเช้าและที่ลงโหวตวันนี้นะครับ ต้องแสดงตนต้องปรากฏรายชื่อนะครับผมบอกแล้วเตือนแล้ว ผมส่งไปปปชแน่นอน
คุณเรืองไกรครับถ้าเทียบกับกรณีของคุณพิธาที่เคยถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีการเสนอชื่อได้เหมือนกันเมื่อปีหกคุณธนาธรครับเมื่อปีหกสอง
ธนาธรมั้ง นะครับธนาธร
ต่างกันยังไงครับ
ก็เป็นข้อเท็จจริงคืออันนั้นเป็นบริษัท ครอบครัว นะครับพยานหลักฐานยังยังอาจจะชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้ ของคุณธนาธรเนี่ยชี้แจงคล้ายๆกับของท่านดอน ว่าโอนหุ้นไปแล้วยังไม่ได้จดแต่ศาลเนี่ยไม่ฟังเพราะติดปัญหาว่าเรื่องเช็คเนี่ยไม่ได้ขึ้นเงิน นะครับโอนให้คุณแม่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ของคุณพิธาเนี่ยมันเป็นพยานหลักฐานของ บริษัทมหาชน นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทมหาชนเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยจะไปใช้ว่า ไม่มีการประชุมจริงอะไรเนี่ยไม่ใช่
หมายหมายถึงกระบวนการเสนอชื่อคุณพิธาวันนี้ถ้าเทียบกับตอนคุณธนาธรเนี่ยยังสามารถทำได้เหมือนกันถูกต้องไหมครับ
ครับ ก็เสนอชื่อเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเสนอได้แล้วเสนอไปแล้วเมื่อวันที่สิบสาม นะครับแต่ที่ผมมาท้วงวันก่อนเนี่ยว่าจริงๆก็ไม่ควรจะเสนอได้ เพราะเขาให้อำนาจ สภาเนี่ยพิจารณาตามมาตราแปดสิบแปดกับแปดสิบเก้า นะ เป็นอำนาจสภาต้องพิจารณาว่าคุณพิธาเนี่ยเมื่อส่งคำร้องมัน กกตมีมติสิบสองกรกฎาคมก็ควรจะเห็นแล้วว่าเขาเขาเป็นเจ้าพนักงานนะครับเขามีอำนาจหน้าที่เมื่อเขาชี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควรที่จะเอาไปสู่กระบวนการของสภาได้เลย สมมติว่าวันที่สิบสามที่ผ่านมา คุณพิธาได้สามร้อยแปดสิบเนี่ย ยุ่งเลยนะ ยุ่งเลยนะฮะกระบวนการที่เดินต่อจากนี้แล้วมีคำสั่งวันนี้ บ้านเมืองเนี่ยเดินไปข้างหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้นะ
ทำไมบรรทัดฐานตอนคุณธนาธรถึงถูกใช้ได้ทั้งๆที่ศาลก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนเสนอชื่อเหมือนกันครับ
อันนั้น ไม่ไม่กระบวนการเนี่ยนะครับอันนั้นทีหลังมั่งเกิด เลือกก่อนแล้วก็มาสั่งหยุด นะครับอันนี้อยู่ระหว่างการเลือก นะครับดูดูข้อเท็จจริงให้ชัดนะถ้าจำไม่ผิดท่านรองวิษณุก็อธิบายผู้สื่อข่าวไปแล้วนะ นะครับ
งั้นที่คุณเรืองไกรบอกว่าถ้าวันนี้มีการเปิดให้โหวตชื่อคุณพิธาทั้งที่มีคำสั่งของศาลที่ปฏิบัติหน้าที่ กรณีของสสที่ เลือกคุณพิธาเนี่ยจะยื่นปปชเหรอคะ
ก็เสี่ยงฮะเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญมาตราสองสามสี่เป็นอำนาจ ของปปช คือตรวจผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับกรรมการองค์กรอิสระ ว่า จงใจ นะปฏิบัติหน้าที่ทุจริตต่อหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญหรือฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันนี้เป็นอำนาจปปชแล้วก็เห็นอภิปรายกันเมื่อวันที่สิบสามไปแล้ว นะครับแต่ว่าคนคนฟังอาจจะคนที่อยู่ในสภาหลายคนอาจจะไม่ได้ตระหนักข้อกฎหมายอย่างชัด เมื่อเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับปปชเพิ่งแจ้งข้อกล่าวหา สมาชิกรัฐสภาเนี่ยนะครับโดยใช้สองสามสี่ เขาก็ส่งเรื่องมาให้ผมผมถึงเอามาเตือนไง แต่ว่าของใครเนี่ยผมต้องขอสงวนให้เขานะครับไม่ควรเอาชื่อเขามาเปิดนะครับ
ไม่เอากล้องใหญ่แล้วเหรอ ก็วันนี้ยังไงซะชื่อคุณพิธาก็ต้องตกไป
ต้องตกแล้วครับจริงๆผมคิดว่าจะเสร็จตั้งแต่สิบโมงแล้วผมก็พอดีเมื่อเช้ามีติดธุระ เอ่อเหมือนเดิมอะฮะไปเดินดูยอดหญ้านิดหน่อย นะฮะก็ไม่มีอะไรแต่ก็ไม่ไม่ไม่คาดว่าพอออกมาเนี่ยศาลจะสั่งก็ ตอนแรกเห็น พี่น้องสื่อมวลชนก็บอกประมาณบ่ายโมงผมก็รอหลายคนก็ถามว่า ผมมีอะไรผมบอกต้องต้องรับ ศาลสั่งเนี่ยก็เป็นดุลพินิจของท่านท่านสั่งแล้วก็เป็นดุลพินิจต้องเคารพตอนนี้ก็ขอให้คุณพิธาเนี่ยที่เคยโต้แย้ง นะครับไม่ว่าจะพรรคก้าวไกลเลขาพรรคก้าวไกลที่โต้แย้งกกตวันนี้ไม่ต้องโต้แล้วนะครับ ไปโต้แย้งที่ศาลว่าท่านต้องชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาท่านไปโต้กกตว่ายังไม่เรียกผมชี้แจงเลยผมก็ยันว่าตามมาตราแปดสิบสองวรรคสี่กกตส่งได้อยู่แล้ว ไม่ใช่ข้อบังคับ นะครับอันนี้ก็ไปดูกฎหมายให้แม่นๆหน่อย นะครับ โอเคนะครับ
เมื่อวานนี้ศาลอาญาคดีทุจริตนะครับเขารับคำร้องที่ประชาชนร้องกกตว่าการเป็นการกลั่นแกล้งที่ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญก่อนวันที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีถ้าหากว่าศาลเขาอ่านแปดนี้แล้วมีวินิจฉัยว่ากกตทำผิดคุณเรืองไกรจะลงหาเสียงไปด้วยไหมครับ
ก็ในข่าวกกตเมื่อคืนสามแผ่นใช่ไหมก็มีชื่อผมอยู่แล้วผมสายโดนไปแล้วมั้ง ข้อนี้น่าจะยื่นผิดศาลนะ ถ้าอ่านจากข่าวกกตสามแผ่นเนี่ยการร้องว่ากกตปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ ไปอ่านพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลฎีกานักการเมืองดู นะครับศาลฎีกามีอำนาจนะครับวินิจฉัยเรื่องนี้โดยผ่านปปชเท่านั้นศาลอื่นไม่มีอำนาจรับ เหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยผมจำไม่ได้อะไร ทางสมาคมทนายความอะไรบางอย่างเนี่ยไปยื่นร้องท่านประยุทธ์อ่ะ พลเอกประยุทธ์ผมก็บอกว่ายื่นไม่ได้ในที่ศาลก็สั่งออกมาเหมือนกันนะฮะวันนี้ก็ไปศาลทุจริตใช่ไหม ไอ้ศาลร้องก็เหมือนกันฮะ คนร้องไม่เข้าใจกฎหมายอ่านกฎหมายไม่แตกไม่สันทัดจัดเจน ก็ก็ออกข่าวได้ศาลมีมีร้องศาลก็ประทับประทับเสร็จศาลก็นัดแค่นัดฟังว่าจะรับหรือไม่รับเนี่ย
หลังจากนี้ถ้ามีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกคนอื่นนะครับ เป็นชื่ออื่น จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติหรือว่าตรวจดูอย่างอื่นเหมือนที่กรณีคุณพิธาไหมครับ ในส่วนของคุณเรืองไกร
ตรวจอยู่แล้วครับตรวจฮะ เหมือนของภูมิใจไทยที่ผมแถลงของของคุณชาดาเนี่ยผมตรวจไม่เจอ นะครับแต่ของวันนี้ออกข่าวก็มีพรุ่งนี้คนจะไปร้องผมก็หยุด คุณอะไรอยู่บุรีรัมย์อ่ะจากกริดหรืออะไรไม่ใช่ผมไม่เห็นผมเห็นหมดอยู่แล้วนะครับ เมื่อมีคนร้องแล้วก็ก็ว่ากันไป นะครับตรวจฮะ จริงๆวันนี้นะก็ควรจะเสนอของฝั่งเพื่อไทยสามคน คุณพิธาควรจะแสดงความรับผิดชอบ นะครับเมื่อโหวตไม่ได้แล้วก็ไปสู้คดี นะครับไม่ใช่แถลงว่าขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งไอ้นี่มันมันโหวตแล้วจะโหวตอีกผมผมว่า คือวุฒิภาวะมันมันมัน บอกไม่ถูกอ่ะผู้นำประเทศอ่ะมันมันต้องยอมรับก็ยังมีคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งคุณชัยเกษมนี่ ถ้าฝั่งนี้ไม่ได้ก็ต้องมาถามว่าคุณอนุทินคุณจุรินทร์นะครับท่านประวิตรท่านประยุทธ์พร้อมไหมอ่าพร้อมก็ว่าไป
ในความเห็นคิดว่าคุณพิธาควรจะถอยแล้วก็ อ่าถอดใจกับเก้าอี้นายกได้หรือยังคะ
ก็สมัยนี้ นะอย่างอย่างเราพูดถึงข้อบังคับข้อสี่สิบเอ็ดที่กำลังอภิปรายเนี่ยเขาก็บอกในสมัยนี้ สมัยประชุมนี้ถ้าสมัยหน้าแก้ข้อกล่าวหาหลุดนะถ้าหลุดหลุดจากเรื่อง ถือหุ้น ไอทีวี ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมร้องคาอยู่ที่กกต.คือหนังสือสี่เล่มโดยเฉพาะหนังสือวิถีก้าวไกล นะครับอันนั้นผมก็รอดูว่ายังไงกกต.ก็ต้องส่ง เพราะมันเป็นลักษณะเดียวกับคุณธันวารินหรือเป็นสำนักพิมพ์เหมือนกับวีลักษณ์มีเดีย นะครับข้อเท็จจริงคล้ายคลึงกัน
มันจะสะท้อน
เชิญเชิญเชิญ
การที่คุณพิธาถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ถือว่าเป็นผลงานของคุณเรืองไกรได้ไหมคะ
ก็คงไม่เป็นของคนอื่นมั้งฮะ ผมตามมาตั้งนานแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเป็นอะไรกลุ่มทุนผูกขาด ปลุกผีไอทีวี วันนี้ผมเป็นคนปลุกเหรอ มันไม่ใช่หรอกว่าไปตามข้อเท็จจริงก็ผมก็เตือนหลายครั้งว่าสู้ในในข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายอย่าไปปลุกความคิดเห็นที่มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกในการสู้คดีมัน เท่ากับปิดประตูแพ้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มีกรณีสสภูมิใจไทยถือหุ้นไอทีวีสี่คนที่คุณเรืองไกรจะตรวจสอบด้วยไหมครับ
ก็เมื่อกี้อธิบายไปแล้วคุณจักรกิจทองศรีใช่ไหมอ่าเห็นแล้วฮะ เมื่อเมื่ออ่ามีคนจะไปร้องพรุ่งนี้ก็ให้เขาร้องไปนะครับโอเคนะครับครับผมขอบคุณครับ